สิบสองเปอร์เซ็นต์ไม่ยากเลย ของมีมากมายแต่เพียงเฉยเฉยอยากจะเป็น อย่าหวั่นไหว ใจสุขไว้ทุกอย่างง่ายได้ เกินไปข้างหน้า
อี พี ที่สอง ก็เรื่องของโครงสร้าง สิบสองเปอร์เซ็นต์ แบบยั่งยืน แล้วก็วิธีการสร้างฐานลูกค้าซื้อซ้ำเพื่อเป็น สิบสองเปอร์เซ็นต์ ใน สาม เดือนเลยนี่ คำถามแรกที่สำคัญก็คือว่าทำไมสินค้า แอมเวย์ เนี่ยถึงถูกซื้อซ้ำมา หกสิบสี่ ปีแล้ว มาเราวิเคราะห์กันดูเนาะอันดับแรกก็คือสินค้า แอมเวย์ เนี่ยเขาขายสินค้าจำเป็นเป็นปัจจัยสี่ยังไงก็ขายได้อยู่แล้ว ประกอบกับสินค้า แอมเวย์ คุณภาพดีด้วยแล้วก็ไม่ใช่ดีธรรมดาดีแบบพิเศษแบบมีห้าปอประโยชน์ประหยัดประสิทธิภาพปลอดภัยแล้วก็รับประกันความพอใจแล้วก็ส่วนที่สามสำคัญมากๆก็คือราคายุติธรรมกับทุกฝ่ายนี่ตรงนี้สำคัญนะมันไม่ใช่ว่าราคาแพงหรือราคาถูกนะครับแต่เป็นเรื่องของราคายุติธรรมส่วนแรกที่ได้รับความยุติธรรมก็คือโลกนี้แหละราคาเนี่ยมันคุ้มค่ากับเงินที่ผู้บริโภคจ่ายคุ้มค่าไม่พอมีเรื่องของการคุ้มครองด้วยรับประกันความพอใจถือว่าแฟร์มากหรือยุติธรรมมากสำหรับผู้บริโภคสองยุติธรรมกับ เอ บี โอ ก็คือนักธุรกิจเพราะว่าโครงสร้างการตลาดเนี่ยมอบรายได้ให้กับนักธุรกิจแบบเติบโตได้นี่ไม่ใช่แค่ทำเงินแต่เป็นเรื่องของการเติบโตสามารถสร้างรายได้แบบมั่นคงนี่คือความพิเศษแล้วก็เป็นความยุติธรรมด้วย เพราะเรานึกถึงว่าถ้าบริษัทหนึ่งมีฝ่ายการตลาดที่เขาเข้ามาทำการตลาดให้กับบริษัทเนี่ย แต่เขาแค่เลี้ยงชีพอ่ะไม่สามารถเติบโตหรือสร้างความมั่นคงได้เนี่ยผมว่าไม่ส่งเสริมให้ธุรกิจนี้ยั่งยืนต่อเนื่องอันนี้คือเป็นเหตุผลสำคัญเหมือนกันที่ทำให้ธุรกิจ แอมเวย์ เนี่ยมันมีองค์ประกอบสำคัญหลายๆส่วนที่ทำให้ธุรกิจเนี่ยมันยั่งยืนเติบโตทำให้เกิดการซื้อซ้ำแล้วก็ราคาที่ยุติธรรมสำหรับบริษัท แอมเวย์ เป็นราคาที่ แอมเวย์ แบ่งผลตอบแทนให้นักธุรกิจและบริษัทอยู่ได้ ราคาที่มันยุติธรรมทั้งในทุกๆฝ่ายนี่แหละมันทำให้ธุรกิจมันเติบโตยั่งยืนมาถึงทุกวันนี้ แล้วก็เป็นเทรนด์สินค้าแห่งอนาคตด้วยก็คือเป็นเรื่องของ Green Product รักคนรักโลกนั่นเอง คือตอนนี้ต่อให้เป็นบริษัทที่ร่ำรวยนะแล้วเก่งจะล้ำขนาดไหนก็แล้วแต่เนี่ยแต่ถ้าไม่ green นะเจ๊งแน่นอนแล้วก็ข้อห้าก็คือ แอมเวย์ ไม่ใช่แค่กำลังปรับตัวนะคือบริษัทยักษ์ใหญ่ทั่วไปตอนนี้ที่ประสบความสำเร็จเนี่ยก็กำลังอาจจะเริ่มปรับตัว แต่เรื่องน่าทึ่งก็คือ แอมเวย์ เนี่ยเดินทางนี้มาหกสิบปีแล้วที่ดูดิแล้วใครจะเดินตามทันเหมือนกับ แอมเวย์ มาอาทิตย์นี้เดินมาก่อนหกสิบปีแล้วอะบริษัทอื่นเพิ่งจะเริ่มอ่านี่คือเหตุผลครับที่ทำให้สินค้ามันถูกซื้อซ้ำมาหกสิบกว่าปีความสำคัญมันก็อยู่ในส่วนนี้แหละคือวันนี้สินค้า แอมเวย์ เป็นสินค้าปัจจัยสี่ก็จริงแต่ไม่ใช่ว่าทุกคนจะซื้อสินค้า แอมเวย์ นะเพราะสินค้า แอมเวย์ เนี่ยมันมีสเปคของมันเป็นสินค้าปัจจัยสี่ที่มีคุณภาพดีห้าปอราคายุติธรรมกับทุกฝ่ายแล้วก็เป็นเทรนด์สินค้าเป็น Green Product นะครับแล้วก็ทำมาหกสิบกว่าปีแล้วซึ่งตรงนี้ก็คือสเปคของสินค้า ดังนั้นเนี่ยสินค้าแบบเดียวกันก็ต้องค้นหาคนแบบเดียวกัน ความยั่งยืนของธุรกิจเนี่ยครับมันก็จะ match กับคนที่มีความคิดแบบนี้ คือคนที่อยากใช้ของดี อยากใช้ของดีไม่พอเป็นคนที่เห็นว่าราคามันยุติธรรมด้วย ผู้บริโภคคุ้มคนทำธุรกิจก็คุ้ม บริษัทก็อยู่ได้ ลูกค้าแบบเนี้ย คนแบบเนี้ย เพราะบางทีเราจะเจอคนประเภทที่ว่าเอออยากใช้ของดีอะ แต่ไม่ได้อยากให้กำไรใคร ขอส่วนลดเพิ่มอะไรแบบเนี้ย ดังนั้นเนี่ยกลุ่มคนแบบนี้ก็อาจจะไม่ใช่กลุ่มคนที่จะสร้างความยั่งยืนให้ธุรกิจของเราเหมือนกัน แต่ไม่เป็นไรเราก็ตลาดได้หมดทุกกลุ่มแหละ แต่เพียงแต่ว่าถ้าเราสะสมคนแบบเดียวกับสินค้า แอมเวย์ เนี่ยมันเป็นสเปคเดียวกันเนี่ยธุรกิจมันยั่งยืนแน่นอน คนที่มองถึงเรื่องของเฮ้ยบริษัทคุณรักโลกหรือเปล่าเป็น Green Product หรือเปล่า เราก็จะนำเสนอ เพราะยุคนี้เน้นเรื่องนี้ได้เลย เพราะว่ามันมีผลกระทบมาก เพราะตอนนี้เรื่องโลกร้อนเนี่ยไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะครับ คนก็จะเริ่มตระหนักเรื่องนี้ ดังนั้นเราก็จะสื่อสารเรื่องนี้แหละ เพราะสินค้าเราสุดยอดอยู่แล้วใช่ไหม ไอ โอ ซี ดิสดอก นะครับ ทุกอย่างเลยนะเป็น Green Product ทั้งหมด แล้วก็รักคนรักโลก รักสิ่งแวดล้อมนะครับ แล้วเราก็จะ present ว่า แอมเวย์ทำเรื่องนี้มา หกสิบ ปีแล้วนะ ไม่ใช่เพิ่งมาทำ ตามหามานานแล้วของแบบนี้ ดังนั้นงานนี้มันเป็นงานค้นหา เป็นสินค้าปัจจัยสี่ที่ทุกคนต้องใช้ แต่ไม่ใช่ทุกคนจะใช้สินค้า แอมเวย์ ดังนั้นเราต้องค้นหา โครงสร้าง สิบสองเปอร์เซ็นต์ แบบยั่งยืนก็คือสะสมลูกค้าให้ได้หมวดละ สามสิบ บ้าน ซ้ำกันได้นะก็รวมประมาณ สามสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ บ้าน วันนี้ถ้าเกิดว่าหมวดสินค้าพื้นฐานเนี่ยสบู่ยาสีฟันของใช้ในครัวเรือนสัก สามสิบ บ้าน เราค้นหาแล้วเราก็สะสมหมวดเนี้ยอย่างน้อย สามสิบ บ้าน คือเริ่มสะสมจากกลุ่มไหนก็ได้ที่เราถนัด สะสมหมวดเรื่องของอาหารเสริมก็ได้ เรื่องสุขภาพ หมวดนี้ก็สร้างความยั่งยืนแน่นอนในยุคต่อไป วิธีการเดี๋ยวดูกันอีกทีหนึ่ง แล้วก็หมวดเกี่ยวกับเรื่องของเนี่ยเครื่องกรองน้ำเครื่องกรองอากาศก็รวมกันได้เลยสัก สามสิบ บ้าน การเกษตรก็ได้ หรือจะเป็นสินค้าอันไหนก็ได้ที่เราถนัด แต่อย่างน้อยให้มันมี สี่ กลุ่ม กลุ่มละ สามสิบ ถ้าบ้านเดียวแล้วใช้ สี่ กลุ่มเลยก็ สามสิบ บ้านก็ถือว่าครบ อันนี้เป็นโครงสร้างพื้นฐานเลยที่จะสร้างฐานลูกค้าที่มี volume ธุรกิจประมาณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะ สามหมื่น พี วี อย่างยั่งยืน ดังนั้นงานเรามีแค่นี้แหละ อันนี้คือโครงสร้างที่เราต้องทำสะสมให้ได้แต่ละหมวดให้มันครบแค่นั้นเองไม่ยากครับ คือเป็นงานค้นหาแล้ว ถ้างานค้นหาก็คือว่าเรารู้สเปคแล้วว่าสินค้าเป็นอย่างนี้ คนต้องเป็นอย่างนี้ แล้วก็ค้นหาให้ match กันแค่นั้นเอง อ่าอันนี้เป็นตัวอย่างที่ผมทำมาซูมได้ไหมอ่าได้อยู่ ผมก็ทำไว้ ตอนนี้ผมก็มาเช็ค จะแยกเป็นสินค้าพวกเป็นของใช้อาหารเสริม การเกษตร เครื่องกรองน้ำ ผมไปเช็คดูส่วนตัวผมเองก็จะมีพวก ของใช้พื้นฐาน การเกษตร แล้วก็อาหารเสริมเนี่ยเยอะ ตอนนี้ก็เดี๋ยวเริ่มมาโฟกัสพวกเครื่องกรองน้ำ เครื่องกรองอากาศมากขึ้น ของพวกเราทุกคนก็เช็คกันตามนี้เลย แต่ผมแค่ตั้งเป้าให้ว่าให้ได้หมวดละ สามสิบ บ้านแค่นั้นเอง เนี่ยเดี๋ยวเรามาช่วยกันดู ทีนี้ความท้าทายก็คืออ่าทำไมมันต้อง สิบสองเปอร์เซ็นต์ ภายใน สาม เดือน บริษัทไม่ได้บังคับเราหรอก แต่เพียงแต่ว่าการ speed ให้มันสามารถมี volume ขึ้นมาได้เนี่ยมันก็จะมีแรงเหวี่ยงที่จะขยายตัว เรื่องของ การใช้ดีและบอกต่อเนี่ยมันเป็นไวรัลเหมือนกัน คือถ้าเกิดว่าช้าเนี่ยจะทำให้การบอกต่อมันช้าไปด้วย มีระยะเวลามาช่วยก็ดีสำหรับเราด้วยนะครับ ดีสำหรับการสร้างธุรกิจดูความท้าทาย แล้วมันจะเป็นไปได้ไหมนี่ <coughs> วิธีการล่ะ อันนี้เรามาดูวิธีการก่อน วิธีการจริงๆก็เหมือนกับหลักการค้าขายทั่วไปเลยก็คือประชาสัมพันธ์หนักๆก็จะเป็นออฟไลน์หรือออนไลน์ เมื่อกี้อย่างที่บอกแล้วว่าเด่นของสินค้า เอ็ม บี เอ ก็คือเรื่องนี้ห้าปอเราเอาข้อมูลสินค้าที่มันเป็นห้าปอเนี่ยที่มันเหนือกว่าท้องตลาดเอามาสื่อสารให้กับกลุ่มคนที่เขาเป็นกลุ่มคนที่เขาชอบใช้สินค้าดี จริงๆ <coughs> หลักการตลาดเนี่ยครับก็ประชาสัมพันธ์ทุกคนแหละ แต่ทีนี้เราจะรู้ว่าคนไหนน่าจะใช่คนไหนน่าจะไม่ใช่อ่าแต่หลักการตลาดก็ประชาสัมพันธ์ไปให้เต็มที่ ถ้าเป็นเรื่องของออนไลน์หรือการตลาดที่มันไม่ได้มีต้นทุนสูงเนี่ยเขาก็จะใช้วิธีปูพรมไปเลยอ่าอย่างผมทำเป็นใบโบชัวเงี้ยบางทีต้นทุนไม่ได้สูงบางทีเราก็แจกแจกหมดแหละ เพราะว่าบางทีคนที่อาจจะไม่ได้อยู่ในสเปคเนี่ยแต่เผื่อเขาจะรู้จักคนที่เขาสนใจชอบใช้สินค้าคุณภาพเนี่ยก็อาจจะช่วยบอกต่อให้เราได้ ดังนั้นเราก็จะไปสร้างสายสัมพันธ์กับทุกคนเลย ให้เครือข่ายผู้คนเนี่ยช่วยทำการบอกต่อสื่อสารออกไป ผมก็จะเข้าไปทำการตลาดแล้วก็ฝากประชาสัมพันธ์นะครับ ก็ทำเป็นคอนเทนต์ตรงนี้สื่ออยู่ครับ เดี๋ยวส่งไปให้นะครับนี่เรื่องของการตลาดยุคนี้มันก็จะใช้วิธีเนี่ยเรื่องการสร้างการรับรู้เนี่ยก็จะทำผ่านสื่อโซเชียลต่างๆ หรือจะทำเป็นออฟไลน์โดยตัวเราโดยตรง การทำงานในชีวิตประจำวันเนี่ยเราก็จะสามารถเตรียมข้อมูลพวกนี้ที่จะไปแจกไปสื่อสารได้ หรือเรื่องคอนเทนต์ที่มันน่าสนใจเนี่ยยุคนี้ก็จะเป็นยุคที่ คนก็จะมีสื่อเป็นของตัวเองเนาะเขาก็จะก้มหน้าก้มตาดูโทรศัพท์ของเขาอ่ะไม่ได้ไปดูไม่ได้สนใจอะไรอย่างอื่นมากนักดังนั้นคอนเทนต์ที่เราจะนำเสนอเนี่ยต้องมีความน่าสนใจน่าดึงดูดเพื่อค้นหาคนที่มีความสนใจเพื่อทำให้เขาเกิดการพูดคุยซักถาม เกิดความเชื่อใจและเกิดการซื้อและซื้อซ้ำแล้วก็บอกต่อ ต่อวิธีการก็ประมาณนี้จริงๆก็ประชาสัมพันธ์หนักๆนี่แหละทีนี้ส่วนออฟไลน์เนี่ยผมก็จะเอาข้อมูลที่โดดเด่นในตัวสินค้ามาทำเป็นชัวร์แล้วก็แจก <coughs> ในช่วงโปรโมชั่นต่างๆ แต่ถ้าเป็นออนไลน์เนี่ยเราทำคอนเทนต์ไม่เป็นเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยเพราะว่าตอนนี้มันมี Facebook กลุ่มสินค้าแทบทุกกลุ่มเลยมี Facebook กลุ่มหมดเลยอย่างเรื่องการเกษตรเนี้ยในวันนี้ผมก็แชร์แชร์คอนเทนต์จากกลุ่มความสุขปลูกได้มาเฟซตัวเองเราก็ไม่ต้องทำคอนเทนต์เองแล้วเป็นข้อเท็จจริงด้วยเพื่อนเราในกลุ่มเนี่ยเป็นคนที่ทำการเกษตรหรือสนใจปลูกทุเรียนอย่างเงี้ยเขาก็จะเห็นข้อมูลตรงนี้แล้วก็จะเกิดการคุยซักถามว่ามันเป็นยังไงและเกิดการซื้อได้ก็ใช้วิธีนี้นะเพื่อนๆในกลุ่มเนี่ยก็เห็นนั่นแหละโทรมาทักมาถามว่ามันเป็นยังไงจะลองใช้บ้าง ออฟไลน์ก็ทำโบรชัวร์ไปแจกเลยระหว่างที่เราแจกเนี่ยเราก็ถ่ายรูปจากออฟไลน์เนี่ยมา present ผ่านออนไลน์ด้วยดังนั้นออฟไลน์ออนไลน์เนี่ยก็ผสมผสานกันแล้วก็ถ้าใครสนใจก็มาจัด House Meeting เหมือนเดิม ถ้า House Meeting เป็นออฟไลน์ก็ลงพื้นที่แต่ถ้าไม่ได้ก็ซูมคุยแบบนี้ประชุมแบบนี้ได้นี่ก็คือเรื่องของวิธีการให้เห็นภาพรวมก่อนเนาะรายละเอียดเดี๋ยวเราค่อยไปว่ากันทีหลังหลักๆก็ประมาณนี้ สุดท้ายแล้วนะครับ ก็พี่แป๊กพิศนัยเนี่ยผมฟังรอบผู้นำของเขาอ่ะเพราะว่าบางคนเนี่ยบอกว่าเฮ้ย สิบสองเปอร์เซ็นต์ เหรอจะทำได้เหรอแป๊กเขาบอกว่าจริงหรือเปล่าสินค้ามีเยอะแยะทำไมจะทำไม่ได้ สิบสองเปอร์เซ็นต์ แอมเวย์โคตรพร้อม อันนี้ก็จริงนะ ถ้าเรามองเรื่องของความพร้อมของบริษัทความพร้อมเรื่องของสินค้าเนี่ยทำจริงๆอะทำได้แน่นอน แต่ทีนี้ส่วนใหญ่ที่ทำไม่ได้เนี่ยก็จะมีเรื่องหลักๆเลยมีความกลัวยังมีความกลัวอยู่ ยังมีความลังเลสงสัยอยู่ แล้วก็ยังทำไม่เป็นเครื่องมือไม่พร้อม แก้ปัญหาด้วยการเดี๋ยวเรามา checklist เรื่องของคุณสมบัติข้อมือทำธุรกิจก็จะเป็น อี พี ถัดไป จบแล้วสั้นมากเพราะว่าอยากให้เห็นเรื่องของโครงสร้างแค่นั้นเองว่าเป็นยังไงวิธีการการเตรียมตัวก็จะเป็น อี พี ที่สาม
สิบสองเปอร์เซ็นต์มันไม่ยากเลย ใจสุขไว้ทุกอย่างเป็นไป ได้แน่นอนไม่มีอะไร เมื่อใจเราเชื่อคอยได้ใช้